มานะครับมาชมคู่นี้นะครับกำลังดูเดือดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ หน้าไปแล้วครับหน้าซ้ายครับ ตอนนี้สกอร์1 เท่านะครับป๋าเตี้ยพระราม3กับป๋าพงนะครับคู่สร้างอลูมิเนียมนะฮะ ฝั่งนี้ปีนังนะครับนำทีมโดยเจ้าบอยแล้วก็ป๋าถาและข้ามกับป๋าพงนะครับ2-1ครับ โอ้โหโยงไปไหนครับ ไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ครับตอนนี้สกอร์1-2ครับ คู่นี้ดูเดือดนะฮะเงินรางวัลนะครับ ปีนางนี้ต่อทุกราคานะครับ ไม่รู้ว่ามั่นใจอะไรครับ โอ้โหมาครับซันแบ็กเจอซันแบ็กนะครับ
บัดจงให้เน็ตพวกขอนาเน็ตว่า
ทำไมน้องลอยหนึ่งมาจัดการเจ้าได้มาเนี่ย บอกเอ้ย คอยลืมไปแมว นะครับคู่นี้นะครับสกอร์2-1ครับ2-1ครับ เอา ได้แต้มนะครับ3-1ครับ ลงสนามนี้ปีนังเป็นต่อนะฮะอยู่ที่สภาพจิตใจว่าป๋าถาไม่เคยออกมาข้างนอกเลยครับ นะครับ3-1ครับ โยงโอ้โหลงครับ4-1ครับ เนี่ยเห็นไหมพี่บาน เนี่ย บ่เคยออกนอกบ้าน
จีบผมไม่ได้หรอ
สายฟัน แต่วันลากล่าสูบอล
จีบผมไม่ได้หรอ
เอ้ยเด็ด
บ้านนั่นก็ได้ป๋าเตี้ยป๋าพงบ้านหน่อย ไว้พาผมยกให้ไว้ก็ได้
สกอร์ตอนนี้4-1นะครับป๋าเตี้ยเสิร์ฟกินไป2ลูกนะฮะ ลงสนามนี้ฝั่งนี้เป็นต่อนะครับ ประนะ หยอดนะครับลูกนี้ โอ้โหนะฮะ รวยของครับ โอ้โหยกขึ้นมา โอ้โห ล้นครับ ป๋าเตี้ยยกขึ้นมา ไปครับโอ้โหนะครับ น้อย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 มานี่หน่อยมานี่ น้อย
เดินเดินเดินหาป๋าเตี้ยบอกอยู่ บอกว่า โยนหลังตัวทำสูงนะเทศโยบอก โยตัวทำ
โอ้โห โอ้เป็นแต้มครับ โอ้โห ลงสนามนี่ฝั่งนี้เป็นต่อนะครับทั้งสนามนะครับ ฝั่งนี้ต่อ 2-1 นะครับ ป๋าถาตื่นสนามหรือเปล่าหรือไม่ชินไฟนะครับ 5-1 ครับ เอายังไงครับ โอ้โล้นนี่ครับ โอ้โห ไปครับยังอยู่ครับ โยกขึ้นมา โอ้ยังอยู่ครับเอาเจ้าบอยครับ โยกขึ้นมาโล้นนี่ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ โอ้โหนะครับคู่นี้ได้เสียเยอะนะฮะ เพราะว่าฝั่งปีนังนี่สู้ราคาดีมากนะครับอันนี้ผมแจ้งไว้เลยนะครับว่าป๋าถานะครับ ถามบ่เป็นเลย บ่เป็นเลย 1-5 ครับ ยกขึ้นมา เอาไงครับเอาไปแล้วครับเจ้าบอยครับ โอ้โหนะครับ ป๋าถานะฮะบอยต้องระแวงป๋าถาแล้วตอนนี้ฮะ ลงสนามมานี่ป๋าถาเหงื่อแตกไม่รู้กดดันหรือเปล่านะ5-1 ครับ โยงหลังครับ โยกขึ้นมา โอ้โห โยกขึ้นมาโอ้ ยังอยู่ครับ โอ้โหนะครับลูกนี้ 1-5 นะครับฝั่งป๋าเตี้ยพระราม 3นำอยู่นะครับ ป๋าถายังไงครับ โอ้ยไปบอกโลด โอ้โหซันแบ็คครับ ป๋าเตี้ยแกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้นะครับ5-1 ครับ โอ้โหลูกนี้ครับโอ้โหแกเปิดขึ้นมาครับโอ้หล่นครับ โอ้เกมเกี่ยวครับ สกอร์ตอนนี้1-5นะครับปีนังครับ เอพอยังไง ที่ว่าป๋าท้าเหงื่อออกเนี่ยเรากดดันเลย มันบ่ได้แก้วกับเตเลย เพชรมึงเหลือแค่แต้มเดียวเองนั่น ได้แต้มนะครับ2-5ครับ ฮะ เพื่อนกับจับสองฝั่งกันละ ตรงนี้ออกครับ5-2ครับ ปูหน้าซ้ายเอาให้บอดเอาไปแล้วครับ โอโลโน่ไม่หลบนะครับ6-2ครับ โอ้ แรกๆก็ว่าใสนะครับลงสนามนะครับ6-2ครับ เอาลูกนี้หยอดครับ โอ้โห โอ้โห2-6นะครับ ประหยัดนะใครก็เล่นฝั่งนี้นะครับประหยัดนะครับ2-6โอ้โห โอ้ฟาวครับ3-6ครับ อ๋อเจ้าบอยเสิร์ฟนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับ6-3ครับ โอ้โหลูกนี้ครับแต่ยังไงครับ โอ้กลางคอร์ดครับ ไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ครับ7-3ครับ นักกีฬาเปลี่ยนแดนนะครับ โอ้ป๋าฐานนะครับแกเล่นไม่ได้นะครับ ป๋าเตี้ยป๋าเตี้ย ยุ่ง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าลงสนามฝั่งปีนังเป็นต่อเยอะเลยนะครับแต่ป๋าถาเล่นไม่ได้นะฮะ ครับ7-3ครับ วัดสายตานะครับชั่วโมงนี้ป๋าเตี้ยฮะเห็นจุดอ่อนป๋าถาแล้วครับ โอ้โหครับไปนะฮะ ยกไปไหนครับ โอ้โห3-7นะครับ3-7 โอ้โหซันแบ็กนะฮะโอ้โห ได้ใจนะฮะเจ้าบ้านนี้ฝั่งป๋าเตี้ยนะครับ ตอนนี้7-3ครับ ปีนังสู้ดีครับ เอาไงครับเปิดขึ้นมาครับ ห่าง โอ้ยกขึ้นมา โอ้ได้แต้มนะครับป๋าถาครับ โอ้8-3นะครับ ลงสนามนี้ค่ายปีนังสู้ราคาท่วมนะครับ ป๋าเตี้ยสู้ ฝั่งป๋าเตี้ยสู้แค่ 4,000 นะฮะแต่ขานอกนี้ลองเยอะจริงๆหนึ่งไมยราบนะครับ8-3ครับ ไปเจ้าบอยครับ โอ้ขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับ โยกขึ้นมา โอ้ โอ้ได้แต้มครับ9-3ครับ ลงสนามเหมือนไม่สู้แล้วนะแต่มาจริงแล้วครับแต้มนำครับโอ้โห คู่ฮอตนะฮะ ต้องวัดที่ป๋าถานะครับวันนี้แกอาจจะยังไม่ชินสนามหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเล่นข้างนอกนี้ป๋าถานี้ 100% นะครับ เปิดหัวนะครับโยกขึ้นมา โอ้ครับลูกนี้ครับ3-9นะครับตอนนี้สกอร์ครับ คู่ต่อไปนี้เจ้าแบงค์กับเจ้าอาร์มนะฮะ โอ้ป๋าพงไม่โดดนะครับโอ้โห4-9ครับ4-9ครับ โอ้ตอนนี้9-4นะครับ ป๋าพงกับป๋าเตี้ยเนี่ย ฝั่งนู้นนะครับเจ้าบอยนี้ถือว่าเป็นต่อนะครับ ต่อแทบทุกอย่างนะแต่ความชินสนามของตัวทำฝั่งปีนังนะยังไม่ได้ดีพอนะครับเปิดไปไหนครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับยกขึ้นมาซันแบ็กโอ้โหแค่นี้พอครับยกขึ้นมาอีกครับห่างเน็ตครับ ไม่ข้ามครับ โอ้โห10-4ครับ ป๋าเตี้ยเกี่ยวโชว์ครับโอ้โหเนี่ยครับ
แต่ว่าถ้าตรงข้ามพี่บานนี่ไม่เคยชนะพี่บานนะ
หน้าซ้ายครับ ยกขึ้นมา โอ้โหป๋าเตี้ยนะ คนในเกม13ไม่มีดิวนะครับ บักอามเดียวดีบ่ เดียว สู่บักเดชปากน้ำบ่
นี่มันไปถึงเดียว
สู่บักเรือเพื่อใดบ่
แล้วก็มันเบื่อเดียว
บ่มีลูกค้าบ่ ยกขึ้นมา โอ้ยกเข้าหัวเน็ตนะฮะป๋าเตี้ยพระราม3นะฮะ วันนี้ถ้าป๋าถานะครับ ถ้าสมมุติว่าแพ้ป๋าพงนี่ครับผมบอกเลยนะครับว่าแกจะตามแก้ตลอดนะฮะว่าเดี๋ยวนี้แกจีบมานะครับแกก็มาเอาแตกนะครับ11-4ครับ คู่ฮอตนะฮะ เปิดหัวครับ ยกขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ครับ4-11นะครับ ป๋าเตี้ยต้องเปลี่ยนมุมยืนเสิร์ฟบ้าง ป๋าถาขอเสิร์ฟนะฮะอยากชินสนามป๋าถาบอกนะฮะ4-11ครับ ยกขึ้นมา หายครับนี่ครับ ตัวยกนี้หุ่นไม่มะเบ้ยป๋าเตี้ย ป๋าเตี้ย11-4ครับ โอ้โหเปิดไปไหนครับ
ปล่อย
โอ้ไปแล้วครับ12-4ครับ
ปล่อยเลยยก
เหลือแต้มเดียวนะครับโอ้โหคู่ไมเฟนนะครับ <laughs> ป๋าพงไปนะ
ปล่อย
เสิร์ฟให้เล่นเลยนะครับสปิริตนะฮะลูกนี้ครับ ไม่ข้ามเกมนะครับ ยอมนะฮะปีนังครับ